Yeah Poppy Play Counter Strike Part ที่ 2.5
กลับไปรูปเมื่อกี้ใหม่ดิ
เฮ้ย bro
Grab it and plug it in
โอ้
Draw power home
ถ้าเรา power จาก Home Sweet Home
home sweet home ลืมชื่อ
สุริยาคราดคราดสองเรื่องราว
สองเรื่องแล้วอะไร
ดึงดิ เออ พ่อมึงไง
How much I love you?
ไม่อะกูไม่ได้รักมึง
Awesome! Look at that!
ดูแล
Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home?
อู้ generator ฮะ
Power cord into the center.
เอ่ อ
ซีนโรงเรียน
Be careful in there.
มีคน
จริงเหรอ
มันไม่ใช่อะไรอ่ะ
มัน fuck up ไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนกู
มัน fuck up ไปแล้ว static ไปแล้ว
จอดเลย
เฮ้ย กูกด 1,000 point เพื่อเปิดประตูต่อไป
Students, remain in your seat until the bell has rung.
มิสติแลนหน้าตาเป็นไงกู ไม่เคย
And no going in the halls without a hall pass.
อิชิแบงกโบเฮีย
เนี่ยไปยังไง
Inside you
ไอ้ bro มึงควรจะกลัว มึงกลับมาให้กูกลัวเดี๋ยวนี้
วันอบ
เฮลโห stop หยุด เจออีทเอาได้แล้ว ไอ้เหี้ยเดียวมันทะลึ่งไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอามั่งหรอก
เฮ้ยบรู
Freaking ไม่เจมส์ไม่
มา เอ
ไม่เห็นจะ Half-Life เหมือน
อ
Half-Life 2หรอวะ
ไม่ใช่
มันแบบมันไม่แบบ ตื้อตื้อ
Hello, students.
สวัสดี นักเรียน
Find my sisters and I to learn facts across a variety of subjects. Press my button to hear.
วาย
งาน artwork มันใช้ได้อยู่แต่เจอตัวจริงนะไอ้สัส
Dude
เงี้ยกูไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ย
น่าจะไม่นี่ไง ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ตรงthat's easy โอ้ What the
หยิบแบตมาไป
What?
วิ่งไป
โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ประตูไม่ปิดด้วย
Hello mama
ดูตามันดิ
อะไรนะเม็ด please Hello mama Hello mama คุณครูครับ ผมไม่เรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูเปิดดิ
ว้ายไป
วิ่งฟอเรส วิ่ง แป๊บนึงครูแป๊บนึงครับคุณครูอย่าเพิ่งดิ ดูด
มองไว้มองไว้
ไม่เล่นแหลกกูหรอกกูอะ pro player ไอ้ ควาย
เดี๋ยวแบตมันเข้าหรือยัง
กู
แบตมันเข้าหรือยัง
มันต้องต่อไฟข้างบนด้วย อ่ะคุณแม่ครับขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณแม่ผมไม่ได้กลัวเลยคุณแม่หรอกแต่ว่ามันขอเวลาแค่ แป๊บเดียว
มือดูปากมันดิ
ผมขอเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละผมขอเวลาแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยว give me a little time เดี๋ยวผมจะมาเรียนกับคุณแม่ด้วยนะเออโอเคนะ What the fuck What the fuck ทำไมไม่หยุด ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่าเกลียดไอ้สัสยังอุ่นอยู่เลย อยากจะโดดไปดวงจันทร์กับฉันไหม
On three with me.
ภายใน 3นะ
ไปพร้อมกันนะ
1 2 3
Two. Didn't get very far.
ไปไม่ไกลเท่าไหร่นั้น
This won't stop until we make it to the moon.
เฮ้ย
ปืน
9 มมบาริต้า
มันบังคับกูยังเลยวะ
โดด
เอ้า
กูก็ทำท่าเหมือนกันนะโอปากักดำใส่
เป็นหน้าป๊อปปี้อีกรอบ
พาวไปหาเอาเองนะฮะ story background เพราะว่าผมน่าจะ พอรู้มามากแล้วเออ มึงไม่บอกให้กูเปลี่ยนมือก่อนเลยไอ้เหี้ย
ไม่พูด
หยุดทำเสียง original ของตัวเอง Shut up ไอ้คุย อ่ะฮะ Stupid. What the fuck was that?
เออ
เนี่ยดาราประจำเกม
ฆาตกรรม เชื่อไหมมันจะหันหลังมา
พวกเกียร์
มันยืนกลางเขนอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่รู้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 มึงหายไปไหนมึงบอกกูก่อนนี่
ฮะ
ไม่มีแบบทับ respawn อะไรให้กูเลยอะอยู่ดีก็หายไอ้เหี้ย DC ออกจากเซิร์ฟเวอร์ Discord ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
อ๋อโอเคโอเค
หัวเราะหาแม่มึงไงไอ้สัตว์ไปชิวไอ้เหี้ย
ตลกเหี้ยอะไรสัส โอ้ยข้างหลังก็มี
Get lost
ถอยไป
พุ่งใส่เลยไอ้สัตว์
ถอยไป พูดถึง Lightning McQueen ถ้า Lightning McQueen ทำประกัน Lightning McQueen จะได้ประกันอะไรวะเมื่อกี้
กูไม่รู้ ถอยไปไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่อยากตายถ้ามึงไม่อยากเป็นซอยจูของกูวันนี้ไอ้เหี้ยอย่าได้เข้าใกล้
แบตมึงหมดแล้วด้วย ไม่ไป
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้
ไปละบายพวกนั่งโง่
ด็อกเดย์ ด็อกเดย์ตัวน้อยไปละไอ้ควายไม่แดกกูหรอก
มันจะเด็กหัวมึงเนี่ย
ไปดิเหี้ยถ้ามันไม่มีแบบพวกรอยเลือดอะไรก็มันก็เป็น สถานที่ที่เด็กก็น่าจะแบบว่า
เด็กน่าจะชอบอ่ะ
มีความสุขดีอะ
สีดำกูไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เอาไป
ฮิม
ไอ้หิม
เจอฮิมแล้ว
จบความบ้าครั้งนี้ความทรมาน โอ้ไม่ โอ้ไม่
อย่ามายุ่งกับเขา
ปล่อยฉันไป ไม่หนีไป
เอาไหนอะ ไปไม่ได้ อะไร
กลับไปดูด็อกเดย์อ่ะ
Get lost ด็อกเดย์เราเพื่อนนายเราเป็นคนให้เสียงนายอย่าอย่าอย่าด็อกเดย์พูดว่าอะไร
ไปไปไป
พูดดี
หนีไป
เอาเราเป็นคนให้เสียงแฟนดับนายนายจะมาไล่เราอย่างนี้ไม่ได้ ว้าว
เฮ้ยตัวเล็กไอ้สัส
พูดตามมาเลย โย
เฮ้ยไปไปไป
โย เราขอโทษเพื่อนเราขอโทษด็อกเดย์เราขอโทษ
เอ้ยติดเลย ไม่ไปอ่ะใส่แมส โอ๊ยอะไร
มันเข้าไปแล้ว
ปัสเซิล แก
Puzzle yeah puzzle I wanna play a little game I wanna play a little game <laughs> อ่าฮะ
ชีวิตอะ
วันๆนะแมวแล้วละไอ้เหี้ยชีวิตอะ มันต้องมีทุกห้องหรือเปล่าเนี่ย อ่าฮะกูว่าไรสัตว์ โอ้โหไม่ชอบเพลงเลยเฮ้ยไอ้คุยไอ้เหี้ยตกใจก็เหี้ยวแม่มึงไอ้สัตว์เฮ้ย
เป็นอะไร เนี่ย นั่นไงครับเลย
โอ้โห Another puzzle
ผมจะเปลี่ยนทำไม
มึงใจเย็นดิ What
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
อ๋อ
ฮะ What the fuck What โอ้ไอ้เหี้ยโอ้นี่แหละสิ่งที่จะเอาไปฟักไอ้เหี้ยกำลังแค่แบบไอ้เหี้ย
What the
A fucking battery
ว่าไม่นั่งง่ายนะ
หยุดทำให้กูแบบกลัว
เดินไป
ว้ามึงจะพูดทำไมวะ กลัว
น่าโหลด PlayStation 2 วิญญาณเด็ก แมวผู้อยู่เบื้องหลังการฆ่าตาย Containment Breach ฮะกี้ วากี้อู
The prototype
แม่นาค
ฮัลโหล911ว่าไง
มึงพูดกับเขาเป็นด้วยเหรอ
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิป <laughs> ก็มึงบอกให้กูไปไอ้เหี้ย object ที่เราจะทำมาตั้งแต่ต้นเกมในที่สุดเจมส์ นี่ไง ที่เราอยากทำมาตั้งแต่ต้นเกมนู่นไง
ใส่เลย
ไปเสียบได้เลย
แบตสีฟ้า
เอ้า What ใส่ไม่ได้ อ้าว
แมวไม่มีขนแมวไม่มีขน
โอ้ โอ้มึงออกไปจากลิฟต์กูไอ้เหี้ย ออกไปออกไป ออกไป
ไอ้เหี้ย
SCP Containment Breach
มันทำหน้ากากไปตอนไหนวะ
แล้วก็เอ
สวัส ดี
เอาละฮะเราสปาร์ตันทั้งหลายต้องเอาตัวรอดนะสามารถใช้
Can't protect you.
มันสามารถปกป้องนายได้มึงว่าเส้นทางการป้องกันมันคุ้นๆไหม โอ้แล้วเหรอ It's a Freddy Fazbear
มีตัวปลอมตัวจริงไอ้ยิง flare เช็คมัน
Aggressively use the batteries to fill the surrounding
มันบอกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ทำไมวะจะปิดตัวปลอม
ขอร้องละอย่าตายนะ
โอ้บอกกูง่ายด้วยไอ้สัตว์ มา
โอ้โหเลยเหรอ
ทำอย่างนี้สัตว์ ทำอย่างนี้ใจเย็นเนี่ย เฮ้ย อะไร
ยิงยิงดิ
กูปิดเลย นี่ปอนี่ปอ
อันนี้ตัวจริง
ว้า เจิม
ไอ้เจ้าตัวจริง
โอ้ไอสัตว์
มึงเจอกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปฏิกิ
ตายไป
ริยาลูกโซ่ไอ้เหี้ยโดนไป
แมวไหมแมวดำ ช่วยแล้ว ยี่สภาพมันน่ากลัวมากเลยดูดิ หนังแห้ง
ไอ้เหี้ยโอ้มือหยุดสั่นเลย คุณมักจะคิดว่าแบบว่าไอ้ทำไมตัวละครเอกในหนังผีหรือหนังซอมบี้ชอบทำตัวแบบ ไอ้เหี้ยแบบแบบโง่ๆอ่ะนั่นแหละคุณจะเข้าใจความรู้สึกผมเมื่อกี้ไว้ไอ้เหี้ย
น่ากลัว
คือแบบอันนี้ยังไงวะ
Going to them.
ก่อนจะไปต่อ
You deserve to have the truth.
นายควรจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าความจริงนะ
นายควรจะรับความจริง
You came back because of your coworkers.
นายกลับมาหาเพื่อนร่วมงานนายใช่ไหม
นายกลับ
ล่ะ
You want to know what happened
ไม่อยากรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ
and why.
แล้วทำไมใช่ไหม
This is your answer.
คำตอบของทั้งหมดเหรอ
We called it
เราเรียกมันว่า
ชั่วโมงแห่งความสุข
Joy.
ชั่วโมงแห่งความสุข
ไม่เห็นสุขเลยพวกกูทุกข์กันชิบหาย ชั่วโมงแห่งความสุข
อ๋อนี่ตอนภาคไอ้ chapter 1เนี่ยวะ
ตอน chapter หนึ่งตอนฮักกี้วักกี้มันก่อนโลก
โอ้
เรียบร้อย
โศกนาฏกรรมนี่หว่าไอ้เหี้ย
The Bite of 87
นี่ไง ไอ้นี่ Mommy Long Legs กันแน่ยาวๆนะไอ้เหี้ย ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่น่า หล่น
เหี้ยใช่
นี่แหละ แคทแนป
อันนี้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอันนี้ตายทรมานไอ้สัส
นี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อตัวเล็กตัวเล็กไอ้พวกตัวเล็ก
โดนแดก นั่น Miss Delight ใช่ไหม
โอ้โหมีอะไรเต็มเลย
ดีแล้วกูไม่เจอประมาณนี้กูเลิกเลยกูบอกเลย
อันนี้ยังกลับมาเป็นคนดีได้อยู่
อันนี้มิสซี่อันนี้มิสซี่ ไอ้นี่มันตัวที่เราเล่นใน Project Playtime ด้วย
ไอ้กล่องเหี้ย ตัวอะไรฮะเกียวกี้แคทแนบแคทแนบ
ไม่ใช่แคทเนี่ยนายโยนคนไป
ชั่วโมงความสุขของพวกมันเลยโอ้ ไม่นอนตายกันไม่ผักกินปลาเลยเหี้ย
นี่แหละว่า coworker ที่มึงตามหา
ไม่รอดสักคนน่ะเหลือกูคนเดียวเนี่ย
มึงไม่ทับ respawn กันแล้วอ่ะไอ้เหี้
มีคนไปทุบเซิร์ฟเวอร์ respawn ทิ้ง
ย แกเมียเบีย
We reach the bottom.
กูยิงมึงก่อนเลย
Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something.
เราต้องระวัง มันมีบางอย่าง
What? What's she doing?
No
อะไรอะ
น้องโดนอะไรไม่รู้
คิดซี่ตอนนกเหรอ
โดนอะไรไม่รู้
Coming! Just hold on!
โดนอะไรไม่รู้ ไปช่วยน้อง
Come on, go faster!
แค่เนี่ยตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
No
เอาคิดซี่แตกหนึ่งเอาจบเลย
โอ้จบแล้ว ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกมเขาได้นะเกมเขาดีเฮี้ยๆเลยไม่ใช่โปรเจกต์ในเรื่องด้วยซ้ำอ่ะไอ้เฮี้ยเล่นเอาปั่นเฉยๆครับอย่าลืมเก็บสัมภาระเข้าของครับทองทางน้ำตายนะผมก็ขอบคุณที่เข้ามาเมื่อกี้ลองด้วยกัน
เกมเพื่อทำ
เอาไปเจอครับบันแจ้บาย